สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับวันนี้นะครับจะพามาดูราคาบิตคอยน์กันนะครับตอนนี้นะครับราคาบิดคอยน์นะครับมีการตกลงมาเพิ่มอีกแล้วถูกไหมครับก็ตกลงมาประมาณ 500-600 จุดถูกไหมครับตอนนี้ราคาบิดคอยน์นะครับปิดอีกทีวันที่ 1 ใช่ไหมครับของเดือนนี้เนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าราคาบิดคอยน์ปิดตรงเนี้ยนะครับมันจะสื่อถึงอะไรครับมันจะสื่อบอกเลยนะครับว่าต้านบิตคอยน์นะครับที่มีมาตรงเนี้ยช่วงบริเวณนี้นะครับตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับทะลุแล้วราคาที่เราจะไปเจอคือตรงไหนครับก็จะไปเจอราคาประมาณ 13,800 ตรงนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับเรายังไม่ได้ปิดแท่งมันนะครับคือถ้าเกิดว่าปิดแท่งมันแบบเนี้ยนะครับผมอาจจะชั่งใจแล้วว่าเฮ้ยที่ตีมาเนี่ยอาจจะผิดได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ indicator หลายๆตัวก็ยังคงบ่งบอกว่าตอนเนี้ยมันยังเป็นจุดต่ำสุดนะครับแล้วถ้าเกิดผมพาไปดู time frame day ความเหมือนกันของทั้ง 3 ก้อนนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นเลยเนี่ยนะครับคือการลองใจที่บ่อยมากๆนะครับมันมีการลงมาลองใจเนี่ยนะครับให้เราหวั่นไหวเนี่ยในช่วงบริเวณแนวรับเนี่ยบ่อยมากๆนะครับตรงนี้ก็ลงมาลองใจถูกไหมตรงนี้นะครับก็มีลงมาลองใจเห็นไหมครับตรงนี้ก็มีลงมาลองใจเห็นไหมครับช่วงเนี้ย แล้วสุดท้ายมันเบรกขึ้นไปเนาะแล้วก็ลงมาทำ double bottom แล้วก็ขึ้นไปนะครับผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยคนจะมองว่ามันจะตกต่อก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสนะมันก็แล้วแต่มุมมองคนนะครับว่าคนจะมองยังไงนะครับโอเคทีนี้นะครับมาดูตัวที่ผมคิดว่าทำไมผมถึงมองว่าเป็นโอกาสนะครับเริ่มจาก indicator ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมาสังเกตกันนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับ ทุกครั้งนะครับที่มันเริ่มแดงนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่า ตรงเนี้ยถึงจุดต่ำสุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของปี 2018 ก็ตามนะครับเห็นไหมครับที่มันเริ่มแดงนะโอเคแน่นอนมันเริ่มแดงแล้วแล้วมันก็ตกลงไปอีกถูกไหมไอ้อย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับมันก็เป็นเดือนเหมือนกันนะครับ เริ่มตกลงไปอีกเริ่มตกลงไปตกลงไปคนที่ซื้อตั้งแต่ตรงเนี้ยแน่นอนเขาต้องใจตุ้มๆต่อมๆอยู่แล้วเนาะแบบเฮ้ยซื้อ 4,000 มันตกไปเรื่อยๆตกไปแตะ 3,000 เลยเป็นใครใครก็ใจเสียอันนี้ผมเข้าใจนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรารอมาแล้วเนี่ยนะครับรอมันตกมาแล้วเนี่ยเรารออีกนิดนึงไหมรอดูไหมว่ามันสามารถทะลุเส้นตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับคือเส้นราคาตรงไหนครับคือเส้นราคาตรงนี้เนาะถ้ามันทะลุไม่ได้เนี่ยมันก็ยังแปลว่าไอ้เส้นเนี่ยเอาอยู่นะครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็รอดูไหมมันทะลุได้ไหมเส้นตรงนี้นะครับถ้ามันทะลุไม่ได้มันก็แปลว่าอะไรครับมันก็แปลว่าไอ้เส้นตรงเนี้ยเอาอยู่นะครับมันอาจจะแค่ลงกลับมา retest ก็ได้นะครับแล้วตอนนี้นะครับปี 2014-15 นะครับเนี่ยมันก็ลงกลับมา retest นะครับเห็นไหมช่วงบริเวณเนี่ยมันก็ลงกลับมา retest นะครับไอ้ช่วงบริเวณเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยคือ2เดือนถูกไหมครับมันลงกลับมาแช่ตรงแถวเนี้ย2เดือนนะครับแล้วมันดีดขึ้นไปทีเนี้ยมันมีการเทลงมาแต่สุดท้ายมันเทลงมามันปิดลงมาเป็นไส้แท่งเทียนอย่างนี้นะ มันไม่ได้ปิดลงมาเป็นแท่งเต็มแบบครั้งที่แล้วครั้งนี้นะ มันปิดลงมาเป็นไส้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ดีดขึ้นไปเลยนะครับ ผมเลยมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสมากกว่าที่มันจะเป็นวิกฤตที่ตกลงไปต่อนะ มันก็แล้วแต่มุมมองคนนะครับ ทีนี้นะครับผมจะพามาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่คอยบอกว่า Bitcoin นะครับมีแนวต้านตรงช่วงบริเวณไหนบ้างนะครับมีแนวรับตรงไหนบ้างเนาะ ตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมาดูกันเนี่ยของปี 2018 นะครับ เราลงมาชนเส้นสีแดงครั้งหนึ่งถูกไหมครับ ชนเส้นสีแดงเนาะ แล้วทีเนี้ยเรามีการดีดขึ้นไปถูกไหม แล้วเราก็ลงมาเล่นในบริเวณเส้นสีส้มไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ แต่ว่าการลงมาเล่นของมันเนี่ยอะไรครับ มันตกลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนวันหนึ่งระเบิดขึ้นไป ถูกไหม ทีนี้นะครับมาดูของปี 2014 เราตกลงมาชนเส้นสีแดงรอบหนึ่งถูกไหมครับ ตกมาชนเส้นสีแดงปุ๊บ เราดีดขึ้นไป ลงมาชนแถวเส้นสีส้ม เห็นไหมครับ แล้วก็ดีดขึ้นไป แล้วก็ลงมา test เส้นสีส้มอีกรอบหนึ่งนะครับ ในบริเวณเส้นสีส้มเนาะ แล้วก็ดีดขึ้นไปเลย ทีนี้นะครับ ถ้ามาดูปัจจุบันนะครับ เรากำลังทำอะไร เราลงมา test เส้นสีแดง ครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยเราดีดขึ้นมา เราลงมา test เส้นสีส้มนะครับ มันอาจจะเป็นยังไงครับ เส้นสีส้มมันก็จะตกลงไปอย่างนี้ใช่ไหม เราอาจจะเล่นตกลงไปอย่างนี้เรื่อยๆก็ได้นะ ในบริเวณเส้นสีส้ม แล้ววันหนึ่งนะครับที่มันเล่นอย่างนี้จนเบื่อมันระเบิดขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นผมนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเล่นแบบนี้นะ แล้วผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ควรซื้อนะครับ ไม่ใช่โอกาสที่ควรขายเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปละครับ บ๊ายบายครับ ตอนนี้ BitGet ได้เอาใจสายเทรดนะครับ เป็น Exchange ใหม่ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับสำหรับคนที่อยากย้ายมาเล่น BitGet นะครับ แล้วสมัครใต้ลิงก์นี้นะครับ BitGet นะครับได้ติดต่อมาขอเป็น partner นะครับสำหรับใครนะครับที่สมัครใต้ลิงก์นี้นะครับจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับคนที่ต้องการเทรด future นะครับทุกไม้นะครับและสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นคือคุณจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการซื้อ spot ทุกไม้เลยนะครับ โดยตอนนี้นะครับยังไม่มีระยะเวลากำหนดนะครับว่าจะหยุดเมื่อไหร่นะครับและยังมีระบบ Copy Trade ให้เพื่อนๆอีกนะครับและต้องบอกว่า BitGet นะครับจัดกิจกรรมบ่อยมากๆนะครับเพื่อนๆเทรดอยู่บางทีเขาอาจจะส่งเหรียญมาให้เพื่อนๆฟรีได้เลยนะครับก็ใครสนใจก็ย้ายมาสมัคร BitGet ได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับผมได้ทำเพจใหม่ขึ้นมานะครับเป็นเพจไว้อัปเดตข่าวสารนะครับถ้าเพื่อนๆไปกดติดตามไว้เนี่ยนะครับผมจะอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับใครสนใจนะครับก็ไปติดตามใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.